อยู่กับหลวงพ่อคุณ
อืมอืม
ท่านสอนว่าอยากขายที่ให้ขายตามใจคนซื้อ
ครับ
อยากขายงัวขายควายขายตามใจคนซื้อ
ครับ
มึงได้ขายแต่ขายตามใจมึงมันอาจจะไม่ได้ขาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องครับ
ไอ้ลูกหลานเอ้ย
นั่นนั่นนั่น ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไอ้มื้อนี้ผมได้มีโอกาสนะครับมาส่ง ส่งงัวอยู่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับพอดีผมขากลับนะครับขากลับรถว่างพี่น้อง รถว่างบ้านนี่ มาเห็นอีพ่อใหญ่นะครับเพิ่นกำลัง เอา เอาควายนะครับเอาควายลงลงลงเหรียญน้ำอยู่พี่น้องนี่ผมผมจอดรถไว้ข้างถนนนะครับเส้นเลี่ยงเมืองนะครับของอำเภอภูเขียวนะครับอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะพี่น้องครับเห็นบ่นะครับ ครับแล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับบางคอก็หันนี่หัน เดี๋ยวผมสิขออนุญาตเล่านะครับขอเขาไปสอบถาม นะครับว่าเป็นจังไดไปเยี่ยมยามถามข่าวกันนำกันพี่น้องครับพี่น้องครับ
มือนี้บ่นอนน้ำ
สวัสดีครับตา
ครับสวัสดีครับ
อ่าตาชื่อว่าจังไดนอ
ชื่ออาจารย์สมศักดิ์วรรณพงศ์
อาจารย์สมศักดิ์วรรณพงศ์นะครับเนาะ
ครับผม
เฮาอยู่บ้านใดพอตัวนี้
อยู่บ้านแข
บ้านแข
บ้านแขอำเภอภูเขียว
ขึ้นมาขึ้นตำบลหยังครับบ้านแขเฮานี่
ตำบลผักปังครับ
ตำบลพักปัง
ตำบลผักปัง
ครับอำเภอภูเขียว
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิโอ้คือได้เลี้ยงควาย ใหญ่ควายงามคักแท้ละพอฮึเบอร์ห้าเทียมีผู้มักนำห้าเทียมีผู้อยากมาเยี่ยมยามมาอยากถามข่าวอยู่พอเบอร์โทรศัพท์มีบ่พอ
นี่ครับมี
เบอร์หยังเนาะครับ
เบอร์ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
เก้าเก้าสองสามครับผม
เก้าเก้าสองสาม
ครับ
อ่าท่านอาจารย์สมศักดิ์เนาะครับเนาะ
ครับเป็นข้าราชการบำนาญครู
โอ้เป็นข้าราชการบำนาญเนาะครับเนาะออก
ครับเป็นบำนาญ
ออกมาจากปีเหรอพ่อ
ออกครูมาได้ ได้ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหก
โอ้
ครับลาออกกินบำนาญ
ครับบ้านนี้เฮามามาเลี้ยงควายนี่จักจักปีแล้วพอ
เลี้ยงควายมาสิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วครับเนาะโอ้
เลี้ยงควายมาสิบกว่าปีแล้ว
แต่กี้นี่เลี้ยงควายใหญ่จังซี่บ่พอฮะ
บ่ได้เลี้ยงครับแต่ก่อน
แต่ก่อนนี่เลี้ยงเป็นควายแบบใด
แต่ก่อนเลี้ยงเลี้ยงงัว
อ๋อเลี้ยงงัวก่อน
เลี้ยงงัวเนื้อ
เลี้ยงงัวเนื้อ
แล้วก็มางัวงาม
แล้วก็มางัวงามพัฒนามาเรื่อย
พัฒนามาเลยแล้วพวกนั้นมันราคาพอดี
ครับ
เออจากงัวงามมากนี่ก็เลิก มาเลี้ยงควาย
อ่าเลี้ยงควาย
เลี้ยงควายเนื้อมาควายธรรมดา
อ๋อเลี้ยงควายธรรมดาอีพอตอนตอนเลี้ยงควายธรรมดานี่อีพอเลี้ยงไอ้จักตัวเนาะพอ
เลี้ยงเทละหาโตสิบโต
เทื่อละหาตัวสิบตัวเป็นเป็นเป็นควายเนื้อเนาะ
ครับ เป็นควายเนื้อเป็นควายธรรมดา
บานนี้อันผมขออ่าลูกหลานขอขออนุญาตสอบถามว่า
ครับ
ระหว่างควายเนื้อกับควายใหญ่ๆจังซี่ อัตราการการการตอบแทนของเขานี่มันเป็นยังไงพอคือผลตอบแทนในสมมติว่าตอนตะกี้พอเลี้ยงสิบตัวเนาะ อ่าสิบตัวขายสมมติว่าเฮาขายปีหนึ่งนี่ได้อยู่ประมาณจักบาทพอ
ถ้าสมมุติว่า ควายธรรมดาเนี่ย
ควายเนื้อ ครับ
มันตัวละสองหมื่นสามหมื่น
โอ้
สิบตัวมันก็ได้ตัวละสองแสนสามแสนไป
ครับ
ที่นี่จะควายงามนี่มันต่างกันดีหลี
ต่างกันดีๆบัดนี้
ครับลงทุนแม่ละแสนหรือแม่ละสองแสน
ครับ
แม่ละสองแสนกว่านี่ลูกออกมานี่ ลูกมาภายในสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนลูกมันก็เป็นแสนหลายแสนบาท
อื
ที่ที่ราคาที่เหนือกัน
ม ครับครับ
ครับเลี้ยงก็เลี้ยงง่ายกว่ากันประหยัดกว่ากัน
โอ้ประประหยัดฮอดเวลาประหยัดฮอดที่ประหยัดฮอดฮอดกำลังเฮาเนาะบ่เนาะ
ครับ ประหยัดถึงค่าใช้จ่ายค่ายา
อืม อืม
ประหยัดเวลาหนึ่งปีรายได้ผลตอบแทนที่บ่สู่ควายงาม
บ่สู้ควายงามติครับเนาะ
บ่สู่ควายงามบ่สู่ควายสายเลือด
ถึงว่าถึงว่าเฮาเฮาสิตอนแรกเฮาลงทุนในการซื้อเขามานี่
ครับ แต่ว่าลงทุนหลาย
อ่าหลายแต่
ลงทุนหลายก็ได้กำไรหลาย
หลายคือกัน
ได้ได้หลายลงทุนหน่อยมันก็ได้หน่อย
อืม
ที่นี่เลี้ยงเลี้ยงหลายมันยากมันลำบาก
มันลำบากเนาะพอเนาะ
บ่บ่มีราคา
คันยามแล้ง หาหญ้ามันยากเนาะพอเนาะ
ยามแรงบ่มีหญ้าเลยละซื้อแต่ฟางอัด
โอ้
ฟางอัดเทละร้อย
ครับ
ร้อยก้อนก้อนละสามสิบห้าบาท
ครับ
ซื้อเทละสามพันห้า
อืม
แต่ว่าควายนี่หญ้าหญ้ายังกินบัด
ควายเนาะ
ครับหญ้าเลี้ยงไง
อืม
เลี้ยงไงผมตอบแทนกัน
เบิ่งเบิ่งบาดนี้บาดนี้ลูกเต้าขออนุญาตสอบถามบาดนี้ควายตัวนี้มันเป็นควายสายใดเนาะพอนี่เนาะ
ควายของลูกลูกของเบิ้มพันล้าน
ตัวนี้ลูกของเบิ่มพันล้านเลย
ครับลูกของเบิ้มพันล้าน
ท้องท้องครับตัวใดพอนี่
ท้องทับพอพอพันท้องใบ
พอพันทองใบ
ท้องใบนี่ดังที่สุดของจัง
อื
จังหวัดชน
ม
ครับท้องใบ
ทับทองใบใบเนาะจักเดือนเหรอเฮ้ยพอนี่
หกเดือนเนี่ยท้องหกเดือนนี่
ท้องหกเดือนแล้วนะครับเนาะ
ท้องหกเดือน
อ่าความสูงพี่น้องกันตามสายตาก็อยู่ประมาณเกือบร้อยสี่สิบนะครับก็สิประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้
ร้อยสี่สิบ
ประมาณนี้นะครับไอ้ได้ลูกแล้วตัวเนาะพอ
ได้ลูกได้ลูกตัวหนึ่งแล้ว
อ่าเดี๋ยวเบิ่งบักเขากัน
ครับ
อ๋อได้ลูกตัวหนึ่งแล้วนะครับเนาะ
ได้ลูก ได้ลูกตัวหนึ่งได้ลูกผู้
อ่านี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่นี่คือบักเขาผู้เฒ่าผ้าเบิ้งนะครับ
นั่นแหละพอตอบว่า
นี่นี่มีบักเขาบางหันนะครับ
อันนี้ตัวลูกตัวที่สองเลยเนี่ย
อ่า ตัวที่สองในท้องอืม โอ้ ลูกเบิ้มพันล้านพี่น้องครับตัวนี้ทายาทเบิ้มพันล้าน แล้วก็ในท้องเขาผสมทองใบไว้นะครับเอาเบิ้งเล็บ ให้ว่าเล็บตีนนี่เอ็ดเปียดเลยพี่น้องครับไงแข้งขาไง
เบิ้งขา ขาหน้าขาหลังเอ็กเบิ้งเข้า
อ่า โอ้ยแต่ว่าจีบจีบเล็บเล่าดีแห้งพี่น้องครับ
เบิ้งอ่อง เอออ่องข้อเบิ้งตาตาแม่งกระเบียจับตา
อืมอ่าก็คืออัตลักษณ์ควายไทยเฮาชัดเจนเนาะตัวนี้เนาะ
ครับอัตลักษณ์ชัดเจนแม่งกระเบียจับตา
นี่พี่น้องครับ อ่าตาแต้มครับตาแต้มใหญ่เลยล่ะแม่งกระเบียดอ่าแจมจ้ำบานี่อ่าอ่องข้อสุดสุดไอ้ว่าสุดเปียงหนาขาหนาเนาะ โอ้ได้การพี่น้องได้การได้การ ใหญ่กะกะเป็นควายสิใหญ่ไปอีกอยู่
อยู่ติดบอกพี่น้องเขาเนี่ยอยู่ติดทางเลี่ยงเมืองมันแค่
ไอ้
สะดวกสบาย
มองมองอีพอเลี้ยงนี่เดี๋ยวเอาไปทางอื่นมองคือเลี้ยงแต่อยู่นี่เลย
อยู่นี่เลยเนี่ยอันนี้ที่เจ้าของเนี่ย
อยู่นี่เลยเนาะ โอ้ฮาเทียพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมเด้อพี่น้องเด้อแวะมาเยี่ยมชมน้ำอีพอเล่าได้นะครับมากินต้มไก่แจ้นะครับอยู่นี่เล่าเลี้ยงไก่แจ้
มีไก่แก่อยู่ยี่สิบกว่าเลย
ม่วนนะ <laughs> อ่า
ในที่ ที่ต้มสู้กินอยู่มั้ยเนี่ย
อ่าบ้านนี้พี่น้องครับ อ่าสถานที่ที่ตั้งนี่คืออยู่เลี่ยงเมืองภูเขียวนะพอเนาะ
ครับ
อยู่เลี่ยงเมืองภูเขียวนะครับติด
บ้านแก่ที่ออกไปทางเกษตร
อ๋อ
ทางเลี่ยงเมือง
ซื้อบ้านซื้อบ้านแขพี่น้องครับทางเลี่ยงเมืองที่สิออกไปเกษตรสมบูรณ์เนาะพอเนาะ นี่นี่พี่น้องครับมีควายพอดีผมเห็นผมจอดรถแล้วผมเลี้ยวเห็นควายนะผมก็เลยลงมาสอบถามอีพอสนี่อุ้ยห้าพี่น้องมักน้ำนี่อีพอสิปล่อยสิแบ่งบ่สิแบ่งให้เพิ่นบ่
แต่กันที่แบ่งให้เยอะ
อ่าวัดแต่ว่า
มีสองตัวเดียวไว้ตัวหนึ่งก็ได้
โอ้มีสองตัวนี่สิแบ่งตัวใดตัวหนึ่งให้มาเรียกเอา
แบ่ง เอาแบ่งเอาตัวใหญ่ก็ได้ตัวน้อยก็ได้
โอ้ตัวไหนเป็นตัวใหญ่ตัวไหนเป็นตัวน้อย
นี่ นี่ละงามตาใหญ่
ชื่อเขาชื่อว่างามตา
ซื้องามตา
อืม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 โอ้
งามตาใหญ่
หัวกระบาลหัวใหญ่กระบาลใหญ่
ครับ
เนาะพอเนาะหน้าเขาตกขั้นซ้อน พุ่น งามพี่น้องงามงามตัวนี้หน้าตางามหน้าตาสาสวย
ตัวนั้นตัวนั้นเขาเอิ้น
คูบขาหน้าใหญ่พี่น้องครับเบิ้ง
ตัวนั้นงามตาน้อย
พุ่นอ่ะ
เออเบิ้ง
อืมตัวนี้คูบขาหน้าใหญ่
เบิ้งไล่เบิ้งตะขาบ
อ่าอ่าอ่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นไล่มันเนาะพอเนาะ
เบิ้งตะขาบเบิ้งเชฟเบิ้งเบิ้งไทยเบิ้งไทยไทยื
อ ม อ๋อ
ไก่แจ้น้อยสิบตัวตื่นเช้ามาเหลือเจ็ด
<laughs>
หมาหรือแมวเอาไปสามที่ซื้อไงสามศูนย์
ผมผมผม ผมบ่ขอสอบถามราคาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
อันนี้ให้พี่น้องโทรมาถามเอานะครับเพราะว่าอ่าอันนี้ให้ให้ยกเป็นเป็นมรดกไทยเป็นเป็นมรดกโลกซะเพราะว่า
วันนี้
ควายควายที่งามที่สุดในโลกคือควายไทย
ไว้ไหน
แม่นบ่พอเนาะ
แมน
อ่ามานี่ผมอันลูกหลานขอขออนุญาตสอบถามเบอร์โทรอีพอนะเพียง เบอร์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 หยังเหรอ
เบอร์ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าเจ็ดแปด
ห้าเจ็ดแปด
เก้าเก้าสองสาม
เก้าเก้าสองสาม
นี่นี่บอกพี่น้องเลยลูกศิษย์หลวงพ่อคุณเต็มโต ตั้งแต่น้อยเท่าไงหลวงพ่อคุณสอนว่าขายตามใจผู้ซื้อ
<laughs> โอ
ให้เท่าไหร่ได้เอาได้วัด
้ อ่า ว่าว่า
ขันอยากขันอยากได้มาเอา
ว่าจะเฮามีค่าเลี้ยงแน่เนาะพอเนาะ
หลวงพ่อคุณสอนว่าอยากขายอะไรให้ขายตามใจคนซื้อ
อืม
เออมึงจะได้ขายถ้าขายตามใจมึงอาจจะไม่ได้ขายท่านว่า เออขายตามใจคนซื้อ
ของแท้พี่น้องครับของแท้ครับอันนี้ผมผมผมสิขออนุญาตเอิ้นเล่าอาจารย์
มีมีบ้านหลังเดียวที่หลวงพ่อคุณมาเจอใหม่
โอ้บ้านนี้พอนี่ติ
บ้านบ้านเนี่ยพอเนี่ยบ้านผมเนี่ย
โอ้
มีบ้านอาจารย์สมศักดิ์ในโขงเขตที่เจ็ดอำเภอหลวงพ่อคุณมาเจอใหม่ไม่เห็นไหน
อืม
อยู่น้ำเล่าแต่หน่อยเท่าไง
โอ
เรียนค้รูอยู่โคราช
ครับครับ
อยู่อยู่วัดสะแก้ว
ครับ
อยู่กับหลวงพ่อคุณ
อืมอืม
ท่านสอนว่าอยากขายที่ให้ขายตามใจคนซื้อ
ครับ
อยากขายงัวขายควายขายตามใจคนซื้อ
ครับ
มึงได้ขายแต่ขายตามใจมึงมันอาจจะไม่ได้ขาย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่น้องครับ
ไอ้ลูกหลานเอ้ย
นั่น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 อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นคำที่หลวงหลวงหลวงพ่อหลวงพ่อคุณเฮาเนาะครับเนาะ
ท่านสอนไว้ ครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธสอน
ครับ ครับโอ้
อยากได้ตัวไหนก็มาเอานี่สองตัวนี่
สองตัวให้มันเรียกกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวหนึ่งท้องแปดเดือน
ผมผมบ่ขออนุญาตผมบ่ขอบ่ขออนุญาตเอ่อถามราคาดอกพี่น้องครับ
แต่ไม่ต้องถามเพื่อนไหนตัวไหนเก่า
อ่า อ่าให้พี่น้องมาเว้าก็มาคุยเอาโทรมาถามเอานะครับ
ซื้อซื้อมา
คุณน่ะ
แปดหมื่นห้าพันเพื่อนไหนตัวไหนเก่า
พี่น้องครับคุณน่ะ
ให้ขาดทุนเก่า
อันนี้ควายอันเจียกตมเด้อพี่น้องเด้อนอนอยู่นี่นะครับเบิ่งเบิ่ง
ฝนมันตกมาขึ้น
ฝนมันตกสิความเพื่อน
ฝนตกมาขึ้น
ก็เลยก็เลยเป็นเปื้อนเปื้อนแน่
ฝนตกนะ
แต่ว่าให้เบิ่งกระดูกกระเดี่ยวเขานะครับนี่นี่คือทายาทเบิ่มพันล้านนะครับพี่พอ
ว่าที่ว่าที่อาบน้ำ อาบน้ำไหนเบิ้งดำพื้น
อืม
แต่ว่าอาบหนาว
เอาถ้าเจียพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามจังอาบให้เพิ่นเบิ่ง
เออแมน
แต่ว่าลูกหลานขออนุญาตเยี่ยมชมไปพ่อได้เผยแพร่ให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เบิ่งนำตัวนี้ได้อท่านพ่อมามามาใกล้กันเฮามาใกล้กัน
แมน ตัวนี้งามตาน้อย
ตัวนี้ซื้องามตาน้อย
ตัวนี้
ได้ลูกตัวแล้วเนาะพ่อนี่
อันนี้ได้ตัวนึงแล้ว
ได้ตัวหนึ่งแล้วคือกัน
ได้ลูกผู
โอ้
ลูกผู
ครับครับ
พี่ไส้มันขายออกไป
อืมอืมอืมโอ้นี่เป็นควายพี่ไส้เจ้าของสิโอ้
พี่ไส้ขอซื้อพี่ไส้มาท้องแปดเดือนเนี่ย
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเนี่ย
ท้องกับตัวใดเนาะครับ
นี่ นี่ละทับเบิ้มพันล้าน
ตัวนี้ทับเบิ่มพันล้านเนาะ
ครับทับเบิ้มพันล้านเนี่ยตัวนี้
อ๋อตัวนี้ผสมเบิ่มเบิ่มพันล้านไว้เด้อพี่น้องเด้อคืออายุอายุขั้นเขาก็คือแปดเดือนแล้ว
เออคัน แปดเดือนแล้ว
อืมแต่ว่า
ถ้าถ้าผู้ใดเอาไปเลี้ยงเนี่ยที่ออกลูกเป็นได้ลูกเบิ้มพันล้าน
แต่ว่าเฮาเบิ่งจังซี่ควายตัวนี้สิหนังบางก็ตัวหันได้พอเนาะ
เออหนังบางกว่า
หนังบางกว่าความสูงก็สิไล่เลี่ยเนาะ
หนังหนังบางกว่ากะทิต่ำกว่าแดง
อ่าต่ำกว่านี้แล้วก็กระดูกก็สิบ่ถึงตัวนั้น
แล้วก็ขาหน้าขาหลังจะหน่อยกว่ามันคนละราคาเนาะ
โอ
ราคาตัวนั้นมันสองเท่าเนาะ
้ อ่าคุณภาพคุณภาพเนาะพอเนาะ
ตัวนั้นมันเป็นราคาสองแสนตัวนี้เป็นราคามาถึงแสนเนาะ
โอ้โอ้โอ้นั่นพี่น้องครับเราเยี่ยมมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ อยากได้มาเอาไหนลูกเบิ้มพันล้านใบทับมีเรียบร้อย
อ่า ตัวนี้ตัวนี้ทับเบิ่มพันล้านไว้เป็นสายใดเนาะพอหูจักสายเขาบ่
เออตัว ไอ สายเลือดของ แม่มันบ่
ครับสายสายเลือดของเขานี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวแม่ตัวตัวนี้
สายเลือดนี่เป็นลูกแต่ก่อนเป็นลูกท้องใบด้วยเนี่ย
ตัวนี้นะครับ
จ้ะ เป็นลูกท้องใบชลบุรี
อืม โอ้เบิ้งเบิ้งเบิ้งอันนี้เบิ้งอันนี้พี่น้องครับเบิ้งเบิ้งตาเขา
แม่กระเบียแม่กระเบียจับตายกัน แต่เขาเรียกว่าร้อยมันหน่อยกว่า
อืม โอ้รอยมันหน่อยกว่า
เออมันราคากระบอก
บ่แรง
บ่แพง
อ่า
ตัวนั้นมันก็เป็น
เป็นขวัญเป็นหยังผมก็เบิ้งบ่บ่เป็นบ่เจียงดอกพอแต่ว่าก็
เออ เออเบิ้งไทยเบิ้งชิปปะ
อ่าเบิ้งเบิ้งเบิ้งให้เบิ้งให้พี่น้องได้เบิ้ง
อ่ะตามตามมาตามตามมา ตามตามมา ตา
อืม
นี่
นี่เด้อพี่น้องเบิ่งแข้งขาเบิ่งเล็บนะครับได้ลูกแล้วตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้บ่บ่ถึงแสนดอกตัวนี้
ตัวนี้ว่าถึงแสน
บ่ตัวนี้ถ้าหากว่ามีคนอยากได้ก็มาเอารถเก้าหมื่นบาท แต่แต่ว่านี่เขาให้แปดหมื่นห้า
<laughs> โอ้แต่
ค่ากันค่ากันอยู่ห้าพัน
มีคนมาเยี่ยมมาเรียนอยู่เรื่อยๆป่ะพอ
นี่ นี่
อืมตัวนี้มีผู้มาให้แล้วแปดสิบห้า
ท่าน นี่ท่านแต่เป็นที่มาท่านกิษณะศรีทาบ
โอ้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 บ่
บ้านหนองบ้านหนองเดิน
บ่บ่บ่บอกเพิ่นก็ได้ดอกบ่บอกเพิ่นก็ได้ครับบ่บอกเพิ่นก็ได้
เออมาบอกเพื่อนกันเลย เออมาบอกเบิ่งเอา
อ่าบ่ต้องบอกบ่ต้องบอกเฮาบ่ต้องบอก
คันบ่ได้บ่บ่บ่ราคาบ่ถึงแสนก็
<laughs> เอาตัวนี้ราคาบ่ถึงแสนพี่น้องครับอ่าที่พอเราเยี่ยมมาแล้วนะครับคือมีมีผู้มาให้แล้วเจ็ดสิบโอนแปดสิบห้าเนาะ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าก็ขาดกันอยู่ห้าพันแล้วว่า
เออคันคันได้เก้าคันได้เก้าหมื่นเก้าสิบอีกปล่อยอยู่
โอ้เอาเอาเอาเหล็กเก่าดีเนาะพอเนาะอ่าเก่าเก่าดีเก่าดีแล้วว่าพี่น้องครับจังคอยมาเบิ่งต้นตัวเด้อพี่น้องเด้อสมสำใดก็ยังมาคุยกันกับพี่พอนะครับ
เออมันได้เก้าดี แต่บ้านนี้บอกเพื่อนนะครับเพื่อนจะได้ใกล้แช่มานี่รถ
<laughs> ใกล้แจกกับพี่
เห็นนี่บอกขาว
ครับ
ผูขาวแม่ขาวก็มี
อืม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 
ไก่แจ้อยู่นี่ยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบกว่าตัว
ไก่แจ้สายผู้พัน
ครับ
หูขาวขาดำ
ขายยังไงล่ะพ่อไก่แจ้
ไก่แจ้ขายตามใจผู้ซื้อกันจังหวะ
ตี
ตัวละร้อยไก่สองร้อยสามร้อยขายวัดแล้วผู้ใดอยากได้
โอ้ผู้ใดอยากได้ตัวละ
ขายขายตามใจผู้ซื้อ
โอ้ตัวละร้อยคู่ละร้อยก็ได้แล้วได้
ได้
ปันปันตังปันไปเลี้ยงแล้วพอเนาะ
มักเอาลูกน้อยก็ได้
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนนี้
โอ้
มันแมวหรือหมาผมมาขอไป สามตัว
<laughs> สร้างมันสร้างมันต่างปันมันกิน
เออมาเอา
โอ้พี่น้องครับมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อห้าเทียผู้ใดอยากอยากอยากได้ไปเลี้ยงนะครับตัวนี้ราคาไปถึงแสนทองตัวดีไว้ซ้ำนะครับเพิ่นว่านะ ไอ้อีพอละว่า
มีใบทับเรียบร้อยแล้ว
มีมีอยู่บ่พอ
นี่
มีมีเนาะ
มีใบทับ
มีไปทับทุกตัวดิสองตัวนี่
ทุกตัว
อ๋อทุกตัว
ตัวนี้ทับ
เฮาเฮาไล่ประวัติไล่อ่านได้บ่บัดห้าห้าห้าพี่น้องเฮามาถามนี่ได้บ่
ได้ได้มัด
ได้เนาะอืมอืมอืม
ได้มัดทับวันที่เท่าใดสีคอดมือวันที่เท่าใดนี่มีมัด
ครับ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 เอาจังให้จังให้ผู้สนผู้เพิ่นสนใจมามาเบิ่งเอาเนาะพอเนาะ
เบิ่มเบิ่มพันล้านเนี่ยทับ
ตัวนี้ตัวนี้ทับเบิ่มพันล้านนะครับ
ตัวนั้นทับท้องใบ
แต่ว่า ตัวนี้ทับท้องใบแต่ว่าตัวนี้นะเป็นลูกเป็นเป็นสายเลือดเบิ่ม
เบิ่ม
อ่า
ไหนจะเบิ่ม
ตัวนี้เป็นสายเลือดเบิ่มนะครับแต่ว่าพี่น้องครับเห็นว่าเบิ่งแข้งขาเอาพี่น้องโอ้แข้งขาใหญ่ครับอีหลีเด้
เบิ่มเนี่ยใหญ่แท้ขาใหญ่
แข้งขาใหญ่อีหลีเด้ครับนี่ครับ นี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็บ่งามมาได้แล้วพี่น้องผมตามสายตาผมผมว่ามันเจียกตมกันเลยบ่งาม
เออ
แต่ว่าแข้งขานี่โพดแล้วพี่น้องให้เบิ่งเอา
เบิ่งหัวกระบาลหัวโหนกจุกโก้มัน
ครับนี่เบิ่งกระบาลหัวกระบาลใหญ่
เขาถึงตำราเลยออกมาก็ลงแล้วก็ขึ้น
ครับอันนี้เขาตกขั้นซ้อนพี่น้องครับ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า เนี่ยกระบาลใหญ่หัวโหนก
ก้อยลูกเดียว
อ่าควายได้ลูกหนึ่งนะครับลูกสองในท้องกสิตกน้ำเลี้ยงจักน้อยแต่ว่าคูบขาหนาใหญ่แห้งพี่น้องกว้างครับ นี่คือควาย มันทรงโตดีพี่น้องครับเบิ้ง พวกน่ะเอิกมันเอิกมะพร้าวพวกน่ะเอิกมะพร้าวเนาะพวก ไง หนังก็สิหนาครับหนังหนาได้พอเนาะ
หนังหนาครับ
ตามที่เบิ้งเนาะเนี่ย
หนังหนา
คันแม่นคันแม่นล่างสีต้มออกก็สิงามมากเลยเนาะ
ครับ หนังหนาครับ
อืม เอาพี่น้องผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาชมอยากมาเว้าเล่นเว้าหัวนำพี่พอเล่ากะบ่ไปไสที่พอเนาะอยู่นี่เนาะ
หยุดอยู่นี่
อ่าเล่ากะเลี้ยงควายเล่นอยู่นี่ล่ะพี่น้องครับจังคอยมาเว้ากับพี่พอเราเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอความรู้นำผู้เฒ่าสำนีสะก่อนพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ